เอาละครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ ตามขั้นตอนของโบราณคดี ซึ่งคุณครูจะให้พวกเราเนี่ยได้ไปศึกษาประวัติศาสตร์ อะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจครับ อุ้ม มาสายอีกแล้วนะเรา ไปเลือกที่นั่งเลยอย่างเช่นนักเรียนอยากจะศึกษาประวัติศาสตร์ของศิลปะของยุโรปนะครับเขาก็จะแบ่งได้เป็น4ยุคอย่างเช่นยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคกลาง ครูบอกหลายครั้งแล้วนะอุ้ม ตามครูมา ทบทวนตัวเองนะอุ้ม1 ชั่วโมงครูมารับ ลืมอะไรหรือเปล่า โอเค
ไง ครั้งแรกเหรอ
รู้ไหม
กูอยู่มาตั้งแต่คาบห้าแล้ว ครูแกก็เป็นงี้นี่แหละ
ทำไมผมถึงมาอยู่จุดนี้ เพราะพ่อผม
อุ้มพ่อจะให้อุ้มไปเรียนที่โรงเรียนเลอพิษนะ
พ่อแต่ผมจะเรียนเทคนิคอ่ะผมจะเป็นเหมือนพ่ออะ
อุ้มพ่อรู้ว่าลูกชอบทางนี้ แต่พ่ออยากให้อุ้มคิดดูดีๆอยากให้ลูกเรียนสายสามัญโรงเรียนดีๆแล้วสอบเข้ามหาลัยในคณะที่ดี ไม่ว่าจะเป็นหมอวิศวะหรือครู มันมั่นคงกว่ากันนะบางที สิ่งที่เราชอบ อาจไม่ใช่อนาคตที่ดีที่สุดสำหรับลูกนะอุ้ม
ไอ้ดิ ไอ้ดิ ออกมาได้แล้ว
ในเวลาที่กำลังหลงทาง ก็จะมีแสงสว่างนำทางเสมอ
อุ้ม หมดเวลาแล้ว
ครูครับครูครับพอดีผมเห็นเครื่องเสียงเก่าๆในห้องข้างหลังตรงนู้นเลยครับผมขอเอากลับไปซ่อมได้ไหมครับ
เครื่องนี้เหรอ เขาใช้มาเป็น10 ปีแล้วนะน่าจะจำหน่ายแล้ว ถ้าเธอซ่อมได้ก็เอาไปเลย
จริงเหรอครับครูขอบคุณมากครับผม
ถ้าโชคชะตาไม่เข้าข้าง ผมก็จะสร้างมันด้วยตัวเอง เป็นครั้งแรก ที่ผมทำสำเร็จ แต่ได้เป็นสิ่ง ที่คาดไม่ถึง
ประกาศด่วนขอให้นักเรียนและบุคลากรทุกท่านโปรดทราบ ขณะนี้บริเวณการย้ายศาลพระภูมิจากประตู 3 เป็นประตู 1ได้เกิดเหตุผิดปกติขึ้น มีนักเรียนหลายรายเป็นลมหมดสติ และบางส่วนได้ลุกขึ้นร่ายรำใต้ต้นไม้ใหญ่บริเวณด้านหลังศาลพระภูมิแห่งใหม่ ขอให้เจ้าหน้าที่พยาบาลรีบไปตรวจสอบ
แจ้งเหตุฉุกเฉิน ขณะนี้เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณอาคาร 12 พิกุลทอง ขอให้ทุกคนอพยพออกจากอาคารโดยเร็วที่สุด ย้ำอีกครั้ง ขณะนี้เกิดเหตุไฟไหม้ ให้ทุกคนอพยพโดยด่วน
ประกาศจากโรงเรียนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โรงเรียนจึงขอประกาศปิดการเรียนการสอนทุกระดับชั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ชื่อของอธิชาได้ถูกพูดถึงทั่วโลกออนไลน์ค่ะ ว่าเป็นไอดอลของคนยุคใหม่ และเป็นแบบอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นเพื่ออนาคต มีผู้คนจำนวนมากค่ะแห่ไปกดติดตามรวมไปถึงฝากข้อความถึงเธอที่ชื่นชมว่าเธอเป็นเด็กไทยที่ฉลาดที่สุด
พ่อทำอะไรเนี่ย
พ่อเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ใหม่ เสียงจะได้ดีขึ้น
ขอบคุณครับพ่อ
เพราะการเรียนรู้ เกิดได้ ทุกที่ ทุกเวลา
พอดีผมเห็นเครื่องเสียงเก่าๆในห้องข้างหลังตรงนู้นเลยครับ ผมขอเอากลับไปซ่อมได้ไหมครับ